นี่นะครับบ้านพัก บริเวณด้านหลังก็เป็น วิวทิวทัศน์ของ อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านนะครับ นี่ฮะ เป็นบ้านหนึ่งหลังนะครับ อันนี้เป็นลานนะแต่ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์นะครับ ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์บริเวณนี้นะฮะ แต่ว่ามีลานสำหรับ เด็กวิ่งเล่นได้นะครับหรือจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นบ้านหลังนะฮะ อันนี้ของด้านหลัง จะมีทั้งหมด3ห้องนอนนะครับ3ห้องนอนแต่ไม่มีแอร์นะครับ คือกลางคืนอากาศจะเย็นมากนะครับ นี่เป็นด้านข้างนะฮะ เป็นด้านข้าง ด้านหลังก็จะเป็นวิว นะครับ เป็นวิวแม่น้ำนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ว่า มีอะไรบ้างนี่นะครับบ้านพัก อุทยานนะครับ เปิดเข้าไปประตูก็จะมีมุ้งลวดนะครับ เป็นมีตู้เย็นนะครับมีห้องโถงนะครับ ห้องโถงนี้ก็จะนอนได้ประมาณ สัก 4-5 คนนะครับ ด้านขวามือนะครับ มี1ห้องนะครับ จะเป็น2เตียงนะครับ นี่ครับ2เตียงแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมี ห้องน้ำนะครับ1ห้องน้ำ ครับ แบบนี้นะฮะ มีกระจกแบบนี้นะครับ ต่อจากห้องน้ำก็จะเป็นทีวีนะฮะ แล้วก็จะเป็นห้องโถงอีกห้องหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ได้กั้นอะไรนะฮะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นอนด้านนอกนะครับ ก็จะมีที่วางแบบมีชั้นทีวีนะครับ นี่นะครับ ด้านนอกครับ ส่วนฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อีกหนึ่งห้องนะครับห้องนอนเป็นเตียงเดี่ยวนะครับ นี่ฮะเตียงเดี่ยวห้องนอนนะครับ ก็วิวหน้าสนามนะครับด้านนอกนะครับ อันนี้เป็นเตียงเดี่ยวนะแล้วก็ติด กันก็เป็นห้องน้ำนะครับ ก็ รวมกันทั้งหมดก็ประมาณก็3ห้องนะครับ แล้วก็เดินลงไปด้านล่างนะครับ เป็นที่นั่งทานอาหารได้นะครับ นั่ง ที่ทานอาหารได้มีระเบียงนะฮะนี่ระเบียงเดินลงมาก็จะเป็นระเบียงนะครับ ระเบียงนี้อันนี้ก็จะเดินไปด้านล่างนะครับด้านหลังก็จะเป็นวิวเนี่ย ฮะ เป็นระเบียงเอาไว้สำหรับนั่งทานอาหารกันอีกนะฮะ